อ้าว วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน ตาเรามีไว้ดูต้องดูแต่ต้องดูให้เป็น อย่าดูว่าเป็นของเรานั่นเป็นของเรานี่เป็นของเรานะ ดูว่าทุกอย่างเป็นแค่ความเป็นไปของสิ่งที่ปรากฏ ความเป็นไปก็คือมันมีความเปลี่ยนแปลง แปรเปลี่ยนอย่างไรเขาเรียกว่าความเป็นไป นะ ซึ่งอันนี้ ภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า transformation หรือเราเรียกว่า the nature transformation of all things in the nature โยมลองเปลี่ยนจากดูเป็นบัญญัติ ว่าเป็นนั่นเป็นนี่สวยงามหรือถูกใจไม่ถูกใจ โยมดูว่าเป็นอย่างนั้นเองได้ไหม แล้วโยมจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายมีสติมีสำนึกรู้ เห็นเลยมันเห็นตัวเองเลยถ้าโยมดูแล้วละบัญญัติว่าเป็นนั่นเป็นนี่มันจะเหมือนเห็นตัวเองมาจากสติและ ความรู้สึกตัวเลยเห็นไหม เพราะนั้นตอนเนี้ย โยมลองหัดลืมตานะแล้วเดี๋ยวถ้าลืมตาโยมรู้จัก ก้าวข้ามจากความคิดออกจากกรอบความคิดความคิดเกิดขึ้นเพราะดูเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ดูเป็นของสวยงามถูกใจไม่พอใจเป็นนั่นเป็นนี่ อันนี้มันก็เลยทำให้เราทำสมาธิยากเพราะเราดูแล้วเป็นเราของเราหมดเลย ลองดูที่ ในห้องนี้เนี่ย มันมีแต่ สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนนะ หรือสิ่งที่เรียกว่า มันเป็นของมันของมันอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มีเราของห้องเราเพราะพระพุทธรูปโยมยกกลับบ้านได้ไหม ไม่ได้มันไม่ใช่ของเรา <laughs> ของวัดงั้นดูว่าพระพุทธรูปเป็นที่บูชาของสาธารณชน ห้องนี้ก็เป็นที่มารวมกันภาวนาของสาธารณชนไม่ใช่มาเฉพาะของเราได้ไหม พอเราดูในบริบทที่ว่า มัน ของทุกๆคน นะเป็นของสาธารณะเป็นของธรรมชาติเลยยิ่งดีเลยได้ไหม พอดูอย่างนี้ปั๊บความคิด มันแทรกไม่ได้เราจะออกจากกรอบความคิด ได้โดยการรู้ ดูให้เป็น ดูให้เป็นธรรมะ ดูให้เป็นธรรมะได้ไหม ธรรมะก็คือมันก็เป็นอย่างนั้นเองอะ พอดูเป็นธรรมะมันก็จะไม่คิดอะไรเยอะ พอไม่คิดอะไรเยอะมันก็จะมีสติเห็นตัวเองกำลังนั่งดู เห็นตัวเองกำลังนั่งแล้วก็หายใจเข้า หายใจออก มันจะมีสติ และความรู้สึกตัวเห็นหายใจเข้าหายใจออกตอนนี้โยมเห็นทั้งกายหรือเปล่า ตอนนี้โยมอย่าเพิ่งว่าจะต้องไปดูลมหายใจนะ โยมลืมตาก่อนตอนแรกมันจะเห็นทั้งกาย เพราะว่าลืมตาแล้วเรารู้จักดูเป็นธรรมะ โยมจะมีเห็นทั้งกายก็เห็นทั้งกายที่กำลังนั่งหายใจ และเห็นทั้งอาการและเห็นทั้งความรู้สึกร้อนรู้สึกเย็นรู้สึกเลอขยับเคลื่อนไหวคลายเนื้อคลายตัวตึงหรือคลายมันจะเห็นทั้งกายใช่ไหม รอนิดนึงรอให้เขาสติครบรอบสติเห็นทั้งกายสัมปชัญญะเห็นทั้งกายสักพัก เขาเต็มรอบปั๊บเขาจะเห็นไปในรายละเอียดว่าไอ้ที่นั่งอยู่นอกจากรู้สึกผ่อนคลายแล้ว มันไม่ได้ทำงานอย่างอื่นนะมันมีแต่นั่งร่างกาย หายใจเข้า ตอนนี้มันเริ่มมองไปที่ลมหายใจละตอนแรกเรียกว่าเห็นกาย ทั้งกายก่อนเพราะนั้นก่อนที่จะไปเห็น ลมหายใจก็ดีพองยุบก็ดีเห็นรูปนั่งได้หรือยัง เห็นรูปนั่งที่เป็นการนั่งแบบ ผ่อนคลายมีขยับนิดๆมีเคลื่อนไหวนิดๆเห็นได้ยัง ถ้ายังไม่เห็น เดี๋ยวเราไปดูอะไรที่มันละเอียดกว่านี้เดี๋ยวมันก็เห็นได้ยากนะ หรืออาจจะต้องเห็นต้องเพ่งมากเกินไปอีกนะงั้นเราเห็นทั้งกายให้ได้ก่อน เห็นทั้งกายเห็นแบบมีสติมองด้วย ตรงที่เห็นทั้งกาย เรามองด้วยได้ว่ากายนั่งตัวตรงไม่ตรง นั่งเอนซ้ายเอนขวาแล้วไหนลองมองข้างหลังได้ไหมเช่นลองค่อยๆยืดหลังตรงซิตาไปดูกระดูกสันหลังค่อยๆยืดตรงได้ไหมไม่ได้อาจารย์มาสเตอร์เซนเขาจะบอก รู้ผู้รู้ แล้วใครรู้ผู้รู้อยู่ตรงนี้ ก็จะชี้ไปข้างหลัง และลองทำท่าสวดมนต์ที่ ในห้องสวดมนต์อาจารย์เซนก็จะบอกว่ารู้ คนกำลังสวดมนต์เห็นคนกำลังสวดมนต์ไหม เห็นจาก awareness กับ mindfulness ข้างหลัง เห็นไหม เขาให้มาอยู่กับผู้รู้ผู้รู้ในขั้นสติขั้นสมาธิที่เห็นตัวเองกำลังสวดมนต์ เพราะนั้นในห้องสวดมนต์วิหารหรือหอสวดมนต์ก็จะมีภาษาจีน สวดมนต์แล้วก็เห็นคนกำลังสวดมนต์ โยมลองนะโมตัสสะภะคะวะโต เห็นคนกำลังสวดมนต์ไหม เมื่อก่อนโยมมีแต่สวดมนต์แต่ไม่เห็นตัวเองสวดมนต์ โยมก็พลาดละ นะโมตัสสะภะคะวะโต ยิ่งสวดมนต์เป็นจังหวะมันจะเห็นได้ชัดอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะไรอย่างเงี้ยสวดมนต์เป็นจังหวะเขาเรียกว่าเห็นจังหวะหยุดไหมหยุดระหว่างพุทธกับโทอะพุทโธพุทโธพุทโธ ทุกวันนี้พุทโธพุทโธพุทโธก็หลับเลยแต่ถ้าพุทโธแล้วมีสติก็ต้องเห็นพุทเห็นโธโอเคไหม เพราะนั้นมือเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวมือเห็นจากข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลัง <laughs> เห็นข้างหลังมันจะเห็นทั้งตัวถูกไหม <laughs> นะเพราะนั้นทุกอย่างโยม เป็นการเปลี่ยนแปลงทุกคนตัวเราก็ต้องขยับเคลื่อนไหวทุกคนก็ต้องมีเดินมีเคลื่อนไหวแต่เมื่อเราเห็นเป็นธรรมะแล้วเราจะเห็นตัวเองมากขึ้นเห็นด้วยตาเห็นทุกอย่างเป็นธรรมะนะเป็นแค่ transformation เป็นแค่ความเป็นไปเปลี่ยนแปลงตอนนี้โยมก็จะสามารถเจริญอานาปานสติในออฟฟิศได้ละ เราก็เห็นด้วยสติเห็นด้วยความรู้สึกตัวเห็นจากข้างหลังไอ้เห็นจากข้างหน้าเห็นด้วยตาเราเห็นคนทำงานเพื่อนร่วมงานแต่เห็นตัวเองเราเห็นจากสติสัมปชัญญะจากข้างหลังได้ไหม พอเราเห็นจากสติสัมปชัญญะ มันก็จะมีแต่ความสงบความว่าง แต่ถ้าเห็นด้วยตาดูอะไรก็เห็นด้วยตามันจะมีแต่นึกกับคิดมีแต่บัญญัติเป็นนั่นเป็นนี่ นะเพราะนั้นเวลาเราเห็นหายใจเข้าหายใจออกพองยุบเนี่ยเราเห็นด้วยสติเห็นด้วยสติไม่ใช่มาจากสมองมาจากเราไม่เรียกข้างหลังละจริงๆพอไปไปไปมันจะเป็นความว่างความว่างที่เรียกว่า space element โอเคนะแต่นี่ความว่างตัวเนี้ย เราสามารถทำให้มัน ผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวมันจะว่างมากขึ้นเพราะนั้นก่อนหลับตาผ่อนคลาย บ้างสบายเบาโล่งเบาสบายจนกระทั่งความโล่งเบาสบายกลายเป็นเห็นแล้วได้ไหมคือนั่งแล้วว่างๆสบายๆจนกระทั่งมันเห็นน่ะได้ไหม นั่นน่ะเยี่ยมเลย เขาเรียกว่า consciousness นะ full consciousness เราก็ต้องพลิก subconsciousness ด้วยการขยับเคลื่อนไหวผ่อนคลายแล้วมันก็จะตื่นขึ้นมาเป็น consciousness แล้วไอ้ subconsciousness เนี่ยข้างใน subconsciousness เนี่ยมโนวิญญาณธาตุหลับอยู่ข้างใน 90% ไอ้ที่เราภาวนาเนี่ยเราต้องการภาวนาเพื่อให้วิญญาณธาตุที่หลับอยู่ใน subconsciousness เป็นอารมณ์ต่างๆนานาสัญญาอุปทานให้มันตื่นขึ้นมา อย่างน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปจากเดิมเราตื่นแค่ 8-9% ตามหลักจิตวิทยาเขาบอกว่าคนเรามี consciousness สติสำนึกรู้แค่ 8-9% นะเพราะว่าวกวนอยู่กับความคิดออกจากความคิดไม่เป็นออกจากอารมณ์ไม่เป็นเพราะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าภาวนา เราต้องการภาวนาเพื่อให้เกิด consciousness ตื่นขึ้นมาไอ้ที่รู้ตื่นเบิกบานก็คือ consciousness แต่นี่ consciousness มันไม่ใช่มีแต่มโนวิญญาณนะ consciousness มี consciousness คือวิญญาณทางตา วิญญาณทางหู consciousness ตรงที่ ear consciousness nose consciousness tongue consciousness body consciousness ตอนนี้แต่ละคน consciousness ทางตาเนี่ยนะ รู้สึกได้ว่าไม่ค่อยมี consciousness เท่าไหร่เพราะบางคนก็ดูหน้าตาโศกโศกเศร้าเศร้าโอ้ยจะเศร้าจะผิดหวังอะไร ช่างมันดิแล้วทำตาเหมือนกับว่า มันสูญเสียไปแล้วก็ช่างมันปล่อยว่างแล้วทำตาให้เบิกบานสิไหนทำตาให้เบิกบานให้มีแววตาสิ เพราะนั้นภาษาไทยดีนะมีคำว่าแววตา ถ้าเราเป็นผู้มีความรู้สึกตัวมีสติเนี่ยเริ่มต้นจะดูได้ที่แววตา นะ แววตานะ โดยมากไม่มีเพราะโดนทุบตีเยอะ <laughs> ผิดหวังเยอะจนกระทั่งแววตาไม่เกิดหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องภาวนาให้ consciousness เนี่ยอย่างน้อยมี6ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างน้อยก็ต้องตื่นที่ตากับกายก่อน และเดี๋ยวใจจะตื่นโอเคไหม ตื่นที่ตาก่อนสิ เพราะนั้นลืมตาแล้วมองกว้างๆมองเห็นตั้งแต่ ไหล่ซ้ายไปหาไหล่ขวาสิไหนลองทำท่าขยับออกกำลังกายที่เห็นไหม เราเห็นการขยับตั้งแต่ไหล่ซ้ายไปไหล่ขวาไหม แววตามันจะขยายตัว conscious ในทางกายก็ขยายตัวเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราภาวนาคำว่า ให้เกิดวิปัสสนาญาณเนี่ยวิปัสสนาญาณเกิดไม่ได้เลยถ้า consciousness ไม่ตื่น นะตอนนี้เรา consciousness ตื่นเนี่ยมันจะมีทั้งความสงบและวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือ เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ตอนนี้เราทำท่าทำไงก็ได้ให้มีรอยยิ้มนิดๆแล้วก็แววตาใบหน้าสดใสใจมีรอยยิ้มเบิกบานปรากฏว่า consciousness ทั้ง6จะค่อยๆตื่นขึ้นมาแล้วตรงนั้นมันจะตื่นขึ้นมาด้วย space element and consciousness element ตรงที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยอะไรตื่น ความว่างภายในมันตื่น พร้อมกับมโนวิญญาณธาตุภายในตื่น นะ ตอนนี้แต่ละคน ความว่างภายในไม่ตื่นชั่ว ตรงนั้นก็คือตื่นเข้าไปอยู่รู้อยู่ในความว่างไม่ใช่อยู่ในความคิด ฟุ้งซ่านอย่างนี้ไม่ตื่น ออกไม่เป็นวกวนอยู่ในความคิดออกไม่เป็นออกให้เป็นสิถ้าออกให้เป็นแล้วมันจะสงบไม่ไปทะเลาะกันพอออกเป็นปั๊บ มันจะเงียบ เงียบพูดน้อยมากเลยไอ้คนพูดมากๆเนี่ยมันตื่นแต่ว่ามันไม่ได้ตื่นด้วยความรู้สึกตัว มันตื่นด้วยสัญญาต่างๆมากมายความจำได้หมายรู้นะ แต่วันนี้เราตื่นด้วยการ มีสติรู้สึกตัวปล่อยวาง นะ คนที่ตื่นอย่างเงี้ย เขาจะ ยอมคนเขาจะไม่ถือตัว ถ้าคนที่ไม่ตื่นเนี่ยนะมันก็จะเหมือนกับว่า เดี๋ยวก็คิดว่าเอ๊ะเขาว่าเราเปล่าเขาเหน็บแนมเราเปล่าอะไรเงี้ย เข้าใจไหม ถ้าตื่นอย่างนี้เราก็จะตื่นด้วยความรู้สึกตัวแล้วเรารู้สึกเบาโล่งเบาสบายแววหน้าแววตาใบหน้าก็รู้สึกว่ามีน้ำมีนวล นะไม่ใช่แววตาก็ไม่มีใบหน้าก็ขึงขึงคังคังอย่างนี้มันตื่นแค่เปลือกนะงั้นเราต้องตื่นจากจิตวิญญาณแล้วเหมือนกับจิตวิญญาณเห็นตัวเองเลยนะ เห็นไหม เห็นตัวเองไหม ไหนลองเบิกบานนี่ยิ้ม ได้อยู่ตรงที่ผลจากการที่เรายิ้มเบิกบานมันคือความรู้สึกที่อ่อนโยนเนียนละเอียดปราณีต pure consciousness แล้วทุกอย่างก็จะ ว่างหมดแต่มันไม่ใช่จิตว่าง มันว่างเหมือนกับว่าความว่างที่เราเครียดมานานมันว่างไม่ค่อยว่างอะแต่พอเราโล่งเบาสบายสดชื่นผ่อนคลายว่างมันขยายตัว เหมือนเป็นแว่นขยายทำให้เห็นกาย ชัดไปถึงธาตุทั้งสี่ ตรงที่ว่างนะโยมจะเห็นธาตุทั้งสี่ทำงาน ฮะเกิดดับเกิดดับ เพราะฉะนั้นวันนี้รอบแรก ต้องให้ตื่นเช้าดีก่อนเพราะเดี๋ยวหลังอาหารแล้วไม่รู้จะตื่นกันหรือเปล่า <laughs> วันนี้รู้จักแล้วนะส่วนหลังอาหารก็ถือว่าถ้าตื่นก็ตื่นกว่านี้ก็ได้กำไรถ้าไม่ตื่นก็ไม่เป็นไรอย่างดีคือไม่ขาดทุนแล้วกันนะ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้งในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่มรรคผลนิพพานและปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ